อ่ะครับสวัสดีครับผม Onyx D Great วันนี้วันนี้เรามาอยู่ในเกม Joust หรือเรียกว่าเกมอัศวินขี่นก ที่อยู่บนอ่าภูเขาไฟอะไรสักอย่างนี่แหละ เริ่มมาเอ้าเปิดมาก็ตายเลย เนี่ยมันลักษณะเกมเนี้ยจะคล้ายกับเกม Balloon Fight แต่ว่ามันยาก ตรงที่ว่ามัน บินนี่คือทรงตัวใน ในอากาศค่อนข้างลำบาก แถมว่า คือ การกำจัดศัตรูนี้ การกำจัดศัตรูได้ต้องไอ ต้องเหยียบมัน ไอ้นี่ชนไม่ได้ชนแบบทีเดียวตายเลย ชนศัตรูปุ๊บทีเดียวตายเลยไม่เหมือนกับ Balloon Fight อะไร จะมีสองชีวิตสองลูกโป่ง แล้วพอกำจัดศัตรูได้มันจะ drop ไข่ให้เราไปเก็บมัน เนี่ย ไอ้เกมนี่คือยากกว่า Balloon Fight อีกก็บอกเลย แล้วพอมันแช่น้ำปุ๊บไอ้ นกดึกดำบรรพ์นกไดโนเสาร์เนี่ยมัน มันรังควานเราเนี่ย เอ้า แม่งเอ้ย อันนี้เล่นแบบไม่รู้จะเล่นเล่นอะไร เล่นเกมนี้ฆ่าเวลาไปซะก่อน เนี่ยพอถึงด่านสามเนี่ยมันลาวาขึ้นสูง แล้วมันเผาทาง เผาทางเผาไอ้ตรง ตรงนี้ให้มอดไหม้ แล้วพอไอ้นกไม่ว่านกเราหรือนกศัตรูบินใกล้ๆไอ้ตรง ไฟนี่เป็นไฟทางซ้ายทางขวานี่เป็นไอ้ มันจะดึงไปเลยโหแล้วแม่ง game over อืมอีกครั้งหนึ่ง ไอ้จริงไม่ไม่ได้เล่นเซียนอะไรมาก สองคือ ก็ไม่อยากเล่นเกมเนี้ย เข้าใจไหม คือมัน โดนชนปุ๊บทีเดียวตายเลย เออนี่ได้อยู่ เอาเวฟสองแล้ว โหมาสี่ตัว แม่งต้องเหยียบอย่างเดียว แม่งจำได้คือมันถือหอกแล้วมันเอาทำหาอะไรไม่ได้เลย ต้องเหยียบสถานเดียวอ่ะมันถึงจะ โอ้โหแม่ง ถ้าเราขี่นกมันขี่อะไรวะ มันนกอะไรสักอย่างแหละ เวฟสามแล้วโอ้โหอันนี้ทางโดนเผา เฮ้ยเฮ้ยแม่ง จะยากก็อยู่ตรงที่มันบังการบังคับไม่ไหน ไม่รู้คนอื่นเล่นมันจะยากจริงหรือเปล่าวะ แบบบังคับนกเนี่ย เนี่ยมันจะโดนดึงไปเลย อ่า ได้แล้วเวฟสี่ แม่งคือกูออกจากฐานปุ๊บ คือมีโอกาสตายได้ทุกเมื่อ พอแล้ว